สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรและวิธีการชงกาแฟมะพร้าวนมสดค่ะ จะมีสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์และก็ ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ มีผงเนสกาแฟค่ะ น้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ใช้ของมาลีค่ะ นมข้นหวาน นมข้นจืด แล้วก็มีนมสดค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เรามาเริ่มชงกันเลยนะคะ เราจะทำกาแฟสำหรับท็อปหน้าด้านบนก่อนนะคะ สิบหก ออนซ์ใช้ผงกาแฟ สอง ช้อนชานะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์จะใช้ผงกาแฟ สาม ช้อนชาค่ะ ต่อไปเติมน้ำร้อนนะคะ แก้ว สิบหก ออนซ์เติมน้ำร้อน ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เติมน้ำร้อน หกสิบมิลลิลิตร นะคะ ต่อไปเราจะทำในส่วนที่เป็นนมสดนะคะ แก้ว สิบหก ออนซ์ใช้น้ำมะพร้าว หกสิบมิลลิลิตร ค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์น้ำมะพร้าว แปดสิบมิลลิลิตร นะคะ ต่อไปใส่นมข้นหวานค่ะ สิบหก ออนซ์นมข้นหวาน สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นมข้นหวาน ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ ต่อไปนมข้นจืดนะคะ สิบหก ออนซ์นมข้นจืด ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ ยี่สิบสอง ออนซ์นมข้นจืด สามสิบมิลลิลิตร นะคะ สุดท้ายใส่นมสดค่ะ สิบหก ออนซ์นมสด สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นมสด ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ต่อไปเราก็จะจัดเสิร์ฟใส่แก้วนะคะ ทางนี้แก้ว สิบหก ออนซ์ค่ะ ส่วนทางนี้แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ จากนั้นก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับกาแฟมะพร้าวนมสดของเราค่ะ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ